สวัสดีครับ พบกับผมนุนะครับอันนี้ ผมมาอัดคลิปวิดีโอแก้นะครับ เราจะมาทำ Infotainment ของ BYD Atto ทรี นะครับ แบบเต็มระบบเลยคือเดิมนะครับ กล่องของ มัลติมีเดียของ BYD ครับมันเป็น Android อยู่แล้ว แต่ว่า มันไม่สามารถให้เราติดตั้งโปรแกรมอะไรที่นอกเหนือจากระบบความปลอดภัยในการขับขี่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำ ในแบบวิธีการง่ายนะครับ ในการติดตั้ง แอปพลิเคชันต่างๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube อะไรพวกนี้นะครับ ให้มันสามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางใน Emulator ก็ตาม หรือจะลงเพียวก็ตามนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนะครับ ต้องเตรียมแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้ ผมเอามาให้ดู สอง แบบจริงๆ มันมีหลายๆแบบนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แฟลชไดรฟ์ที่มีความจุสูงมากก็ได้นะครับ เพราะเราใช้ไฟล์จริงๆครับของ เอ พี เค ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งกิกกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ผมขอใช้ตัวนี้อ่ะตัวนี้ก่อนแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะต้องซื้อแฟลชไดรฟ์มาก่อน ยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการ format มันนะครับ เป็นแฟลชสามสิบสอง เนื่องจาก Android นะครับ มันไม่ support เอ็น ที เอฟ เอส ดังนั้นมันก็เลยเวลา format นะครับ ก็คือโดยพื้นฐานของมันอยู่แล้วใน Windows อะครับ ก็จะเป็นแฟลชสามสิบสอง แต่ถ้าเกิดใครใช้ Mac โอ เอส ก็อาจจะต้องเป็นวิธีการ format นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่แฟลชสามสิบสองอยู่ดีนะครับ โอเค ปะเราไปลองกันเลยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้กลับมาที่คอมพิวเตอร์ผมนะครับ ทีนี้ผมจะเริ่มทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ นะครับ ที่เราซื้อมานะครับแฟลชไดรฟ์ผมก็ทำการเสียบไป นะครับอ่าจะเป็นตัวนี้นะครับแฟลชไดรฟ์นี่ที่ผมเสียบไปนี้นะครับ ทีนี้ให้เราทำการ format นะครับ โดยการคลิกขวานะครับผม ถ้าเป็น Windows สิบ นะครับ มันจะมีเมนูแบบนี้เลย นะครับ จะมีเมนูเล็กแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น Windows สิบเอ็ด ก็ คลิกขวามันจะเจอคำว่า format ได้เลยนะครับ ถ้าเกิด Windows สิบ นะครับ ก็เวลาคลิกขวาก็จะเจอเมนูแบบนี้นะครับ ให้เลือก format นะครับผม อ่า นี่ผมก็จะเลือกเป็นแบบ format นะครับ format เลือกเป็น แฟลชสามสิบสอง นะครับ จริงๆใช้ จำนวนกิกแปดกิกก็พอนะครับ นะครับ แล้วก็ทำการ format quick format ก็ได้นะครับ หรือ full stream format ไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับมันก็ได้นะครับ เป็น default ก็ได้หรือ สิบหก ก็ได้ ไม่ต้องปรับมันนะครับ ไม่มีไม่มีผลนะครับ ก็ format ไปปกติเลย นะครับ รอจนมัน complete แบบนี้นะครับ คือ format เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ในที่นี้คือเราจะเอาไว้เก็บไฟล์ของ เอ พี เค นะครับ เพื่อจะไปติดตั้งลงบนรถ นะครับผม ซึ่งไฟล์ เอ พี เค นี้ แนะนำว่าให้เข้ากลุ่ม BYD อ่า Atto ทรี อ่าอะไรนะครับเนี่ยแหละครับผมเป็น Open Chat นะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีตัวไฟล์นะครับอยู่ใน Mega นะครับ ไฟล์พวกนั้นนะครับ ก็ทำการทดสอบกันมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ hash check หมดแล้วนะครับ ไม่มีไวรัสนะครับผม ถ้าเกิดเอาเอามาจากที่อื่นแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับนะครับ แต่สามารถติดตั้งได้ครับ เราจะเวลาเราติดตั้งโปรแกรมต่างๆนะครับ ใน BYD Atto ทรี นะครับ เราจะติดตั้งผ่านทาง Huawei Store นะครับ อย่างน้อยก็มีการกรองในระดับหนึ่งนะครับ จะไม่ค่อยเอา Android Pure แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะต่อไปนะครับ นี่แหละครับ เราเข้ามาใน Flash Drive เมื่อกี้เรา format นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก new folder นะครับ คือสร้างโฟลเดอร์ใหม่เลยนะครับ ชื่อ third เว้นวรรคนะครับ party นะครับ app นะครับทำแบบนี้นะครับ third party app นะครับผม แล้วก็ให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดต่างๆนะครับ มาไว้ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไฟล์บางไฟล์เข้ามาก่อนละกันนะครับอ่าผมก็จะเข้าใน Mega นะครับที่อ่า part ที่เราเคยมีนะครับนำมาสักตัวหนึ่งนะครับนะครับก็คือตัว part ตัวลิงก์นี้นะครับ อันนี้ผมอัปเดตไฟล์ไปแล้วนะครับ ตัวไหนมันมีการอัปเดตตัวใหม่ก็จะอ่าก็จะเปลี่ยนตัวตัวเก่ากันนะครับอ่านี่นะครับ นี้ผมก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ที่สำคัญนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายไฟล์ก่อนนะครับผม อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว Apple Music นะครับ App Manager ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้จัดการเกี่ยวกับตัว เอ พี เค รวมถึงแอปที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ อย่างเช่นบางคนอยากจะได้ตัวปิดไฟ Daytime Running นะครับ เราใช้แอปตัวนี้นะครับในการดาวน์เกรด เอ พี เค ก็ได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับแอป เอ็ม เอ็กซ์ Player ตัวนี้นะครับ เอาไว้เล่นวิดีโอไฟล์วิดีโอ อย่างเช่นบางคนอยากจะดูพวกหนังสดอะไรพวกนี้ครับ แบบไลฟ์สดหรือไม่ก็หนังทีวีพวกนี้ครับ โดยแอป Third Party อย่างเช่นอ่า Uflex อะไรนะครับ ไอ พี ที วี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ มันจะค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นแอป Uflex นะครับ เอาไว้ดูหนังปกติเลยนะครับ เป็นเว็บเว็บไม่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็เป็นตัว Auto Start นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดแล้วปกติเวลาเรา start รถนะครับ แอปตัวนี้จะไปสั่งว่าให้เปิดอะไรต่อมานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นธีมของ BYD นะครับ ก็คือเวลาเราติดตั้งตรงนี้เราก็จะมี สาม ธีมให้เลือก เพราะว่าเราไม่สามารถทำการล็อกอินแล้วก็จ่ายตังค์ได้นะครับ มันก็เลยจะมีแค่ สาม ธีมพื้นฐานนะครับ เอฟ ดับเบิลยู พี ที วี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอป Third Party เหมือนกันนะครับ เอาไว้ดูข่าวหรือเอาไว้ดูหนังนะครับ อย่างพวก Netflix เอช บี โอ อะไรพวกนี้ครับ เหมือน Uflex เลยนะครับ เอช บี โอ Go อะไรพวกนี้ครับ Disney นะครับ พวกนี้จะมีหมดนะครับ แต่ว่ามันจะชัดกว่าตัวต้นฉบับนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับมันทำตัวเข้ารหัสมาเป็น สี่ เค นะครับ ตัวต่อไปนะครับ Gboard อันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับ บางคนไม่อยากจะทำรถให้เป็นภาษาไทยนะครับ แต่อยากพิมพ์ไทยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ทำนะครับในการพิมพ์ไทย ตัวต่อไปนะครับ GeForce Now นี่ครับ เอาไว้เล่นเกมผ่าน Steam นะครับ พวกบางบางท่านอาจจะเล่นเกมบนคอมมานะครับ เป็นพวกเกม Steam พวกนี้นะครับ อย่างเช่นพวก Dying Light God of War Resident Evil พวกนี้ครับ แต่อยากมาเล่นบนรถนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ต่อไปก็เป็น Google Map นะครับ Google Map ตัวนี้เป็นเวอร์ชันเก่านิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเวอร์ชันใหม่เวลาเราติดตั้งแล้ว เนื่องจากรถเราไม่สามารถลง Google Service ได้นะครับ ดังนั้นใช้ตัวใหม่ไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นตัวเฉพาะนะครับ ต่อไปก็เป็น Huawei Market นะครับ ตัวนี้ก็คือ Huawei App Gallery นะครับ แนะนำให้ติดตั้งนะครับ เพราะว่าเวลาอนาคตเราอยากติดตั้งโปรแกรมอะไร หรือมีการอัปเดตอะไร เราใช้ตัว Huawei ตัวนี้ในการติดตั้ง ไอฉางอี้ก็เป็นโปรแกรมดูหนังซีรีส์ของจีนนะครับ ต่อไปก็ลง Edge นะครับ Microsoft Edge นะครับ แนะนำให้ลงตัวนี้นะครับ ดีกว่า Chrome ตรงที่ว่ามันสามารถใช้ฟังก์ชันได้ครบ ต่อไปก็เป็น Netflix นะครับ Netflix ตัวนี้ แนะนำให้ลงตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ไปหาดาวน์โหลดจาก เอ พี เค Pure นะครับ เพราะว่ามันเฉพาะเจาะจงเวอร์ชันด้วยนะครับ ไม่งั้นลงไปแล้วแล้วใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ Neutron เอ็ม พี ตัวนี้เอาไว้ฟังเพลงนะครับ เป็นโปรแกรมฟังเพลงนะครับ มันค่อนข้างเสียงดีแล้วก็ตกแต่งเสียงได้เยอะนะครับ มากกว่า Spotify ในรถนะครับ Onkyo ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นโปรแกรมฟังเพลงนะครับ เผื่อบางท่านปรับแต่งลำโพงมาเงี้ยครับ ปรับแต่งเครื่องเสียงมานะครับ ถ้าเกิดใช้พวกโปรแกรมพวกนี้นะครับ เวลาฟังเสียงพวก lossless พวกนี้มันจะค่อนข้างใส ต่อไปนะครับ โปรแกรม Package Install ตัวนี้ผมไม่มั่นใจมองเห็นกันมา ผมขยับขยับนี่ให้แล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ Package Install ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับ แนะนำให้ลงเป็นอันดับแรกเลยนะครับ พอลงไปปุ๊บ เวลาคุณจะติดตั้งโปรแกรมอะไรต่างๆ รวมถึงผ่านจาก Huawei Store ก็ต้องติดตั้งตัวนี้นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะไม่สามารถติดตั้งอะไรต่างๆ ลงไปในรถได้นะครับ ต่อไปก็เป็น Petal Map นะครับ ก็เป็น map เหมือนกันคล้ายๆกับ Google นะครับ แต่เป็นของฝั่ง Huawei นะครับ อันนี้จะได้ใช้ได้เต็มฟังก์ชัน มันจะไม่เหมือน Google Map ถ้า Google Map อยากจะใช้เต็มฟังก์ชัน ต้องไปลง Gbox ก่อนที่เป็น Emulator มันก็จะหนืดกว่านิดนึง ต่อไปนะครับ Rotation Control นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้สำหรับบางแอปที่มันหมุนหน้าจอนะครับ เราจะบังคับมันไม่ให้หมุนหน้าจอนะครับอ่าต่อไปก็เป็นอ่า True ไอ ดี นะครับ True ไอ ดี ก็อันนี้สำหรับบางท่านที่เป็นสมาชิก True อยู่แล้วนะครับ ก็ติดตั้งได้ปกติเลยนะครับ มันสามารถดูข่าวอะไรได้ มันแค่อาจจะดูยังดูบอลสดอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ อ่า ตัวนี้พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนบล็อกนะครับผม วิวนะครับ เป็นแอปดูหนังนะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ ก็จะเป็นโปรแกรมพวกใช้งานทั่วๆไปนะครับ อ่า ก่อนอื่นผมก็ให้ทำการดาวน์โหลดตัวนี้หลักๆเข้ามาก่อนเลย ตัวสำคัญที่สุดเลยอย่างแรกเลยคือตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดนะครับ มา ผมก็จะดาวน์โหลดไปใส่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำให้ทุกท่านโหลดให้ครบนะครับ มันจะได้ค่อนข้าง safe safe ตัวเองในการติดตั้งนะครับ เนี่ยผมก็ไปติดตั้งในแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับ ที่ผมดาวน์โหลด อันที่สองที่ผมจะดาวน์โหลดเพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะดาวน์โหลดตัวที่จำเป็นหลักๆเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้เปลี่ยนธีมอ่าผมก็ดาวน์โหลดไปนะครับสำคัญมากๆตัว Huawei มา Huawei Store นะครับ ผมก็ต้องดาวน์โหลดไปด้วยนะครับสำคัญมากนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดมีแค่ไม่กี่ตัวครับหลักๆเลยนะครับ แล้วที่เหลือผมจะไปหาจาก Huawei Store เป็นหลักนะครับ Netflix นะครับอ่าผมก็วางที่เดียวกันหมดให้ให้หมดเลยนะครับอ่าผมว่าเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างช้านะนะครับพอเวลาดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็มาติดตั้งไว้ในนี้นะครับไปไว้นี้ให้หมดนะครับเป็น เอ พี เค นะครับ สังเกตนะครับไฟล์จะเป็น เอ พี เค หมดเลยนะครับสำหรับ Android นะครับจะเป็น เอ พี เค หมดเลยนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดแล้วใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์ให้หมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งในรถนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ hard reset ในรถให้เลย ให้กริบๆเหมือนตอนต้นเลยนะครับ แล้วก็เราจะมาเริ่มกระบวนการตั้งแต่ต้นนะครับ จะได้เห็นกันเลยว่ามันจะทำยังไงกันต่อไปนะครับนะผมขออนุญาตดาวน์โหลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็หลายท่านอาจจะยังกลัวเรื่องของประกันนะครับ ถามว่าประกันขาดไหม ตอนนี้ก็บอกได้เลยครับว่าขาดนะครับ ขาดนะครับ ในส่วนของ Infotainment นะครับ ก็คือตัวกล่องกลางนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับการควบคุมรถนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะการควบคุมรถนี้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวควบคุมรถก็คือตัวที่ถอดอ่าผมถอดกล่องออกเลยนะครับ ลองขับเลยนะครับ เหลือแต่ว่าผมยังไม่ลองอ่าจริงๆผมลองไว้แล้วแหละ แต่ผมไม่ได้เอาคลิปลงที่เป็นเรื่องระบบ Active Cruise Control โดยที่ไม่มีกล่องนะครับ มันก็ control ได้นะครับผมนะผมก็รอไฟล์ดาวน์โหลดนิดนึงโอเคนะครับ เรียบร้อยมา มาละครบนะครับอ่าผมก็เคลียร์ล็อกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไฟล์ดาวน์โหลดตรงนี้เรียบร้อยมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งที่รถนะครับ โอเค งั้นเราไปเจอกันที่รถต่อ
ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ พอหลังจากที่ผมทำแฟลชไดรฟ์นี้เสร็จนะครับ ก็คือเราเอาแฟลชไดรฟ์ไปจิ้มเข้า อ่า ยู เอส บี Type A ได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้จะมีบางท่านที่ถามว่า เอ๊แล้วเราจะทำเดิมของผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะผม hard reset ไปแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะทำไงให้เป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้รถนะครับ นี่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่หัวข้อซอฟต์แวร์นะครับผม ไปดูที่หัวข้อ software detail นะครับ ก็รัวๆเลยครับ กดรัวๆปุ๊บมันจะขึ้นเมนูลับขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ให้เลื่อนมาที่ตัวนี้ ภาษาจีนตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป มันจะมีเมนูย่อยขึ้นมานะครับ ให้เลือกภาษาไทยเลย เห็นไหมครับ พอเลือกภาษาไทยเสร็จนะครับ เรากดโอเคนะครับ เราต้องทำเราต้องทำภาษาไทยถามว่าทำเพื่ออะไรนะครับ เวลาเราใช้พวกแมปต่างๆ พวกนี้ใช่ไหมครับ เวลามันเป็นภาษาไทยอะครับ มันจะพูดเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ทีนี้เราออกมาปุ๊บเมนูตรงนี้จะเป็นภาษาไทยละนะครับ แต่อยากจะแนะนำให้ทำเพิ่มอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เพราะกันจอเล็กเป็นภาษาจีนนะครับ ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่อันตั้งค่ารถ ตั้งค่ารถตัวนี้ก็คือตัวหน้าจอเล็กนะครับผมก็ให้เลือกตั้งค่ารถนะครับ แล้วกดโอเคนะครับรีเซ็ตรอไว้ก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผมต่อไปนะครับ ทีนี้เราจะมาติดตั้งโปรแกรมต่อที่เหลือที่เราทำเมื่อกี้ไว้ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะนี่นะครับที่เราทำแฟลชไดรฟ์เอาไว้นะครับ เราเอาแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสียบเลยปึ๊บนะครับพอเราเอาแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสียบนะครับ มันจะเด้งหน้าจอขึ้นมานะครับ เพื่อให้ใส่รหัสนะครับ ซึ่งรหัสตัวนี้เป็นรหัสของอ่าส่วน service นะครับ เป็นส่วน service เอาไว้ในกรณี service รถนะครับผม รหัสก็คือ สองศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่ง นะครับ อันนี้สำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดห้า เปลี่ยน password นะครับ แต่ก็ลงได้เหมือนทุกตัวนะครับ ทีนี้เราก็เลือกแอปที่เราจะลงนะครับ ผมก็ทยอยเลือกนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ต้องลงนะครับ ผมอธิบายไปในนั้นแล้วเนาะครับ ผมก็จะเลือกเฉพาะที่ผมจำเป็นจะลงนะครับ แค่นั้นเองครับผมนะนะครับอ่า Google Google Map ผมจะไปใช้บน Gbox แทนนะครับผม เพราะว่าบางทีผมอาจจะต้องใช้ล็อกอินนะครับนะครับ ครับ ก็ นะครับแล้วเราก็กดติดตั้งไปปกติเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอ รอมันติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นมุมขวาล่างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ติดตั้งเราเลือกเมื่อกี้ไปทั้งหมด สิบแปด item นะครับผม นะ จริงๆผมอยากอัด ผ่านทางโน้ตบุ๊กมากกว่านะ เพราะจริงๆโน้ตบุ๊กผมก็รีโมทเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดผมกดจากหน้าจอโน้ตบุ๊กมันจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าคุณกดอะไรไปบ้างนะครับผม มันเหมือนไม่ทำ tracking แต่มันทำ tracking ที่หน้าจอตัวนี้แทนเห็นไหมครับ มันทำ tracking ที่หน้าจอตัวนี้ตัวใหญ่แทนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดตัวใหญ่หน้าจอโน้ตบุ๊กตัวเล็กมันจะไม่ขยับนะครับ ก็เลยผมก็เลยไม่ได้ทำ tracking นะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับ พอเราลง Infotainment เสร็จก็ต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันเสร็จนะ แล้วกด back ออกได้เลย นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ จริงๆ ใครๆก็ทำได้นะ ครับผม รอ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 ช่วงนี้มันจะช้าหน่อยเพราะว่าอย่างตัวไฟล์พวก Microsoft Edge พวกนี้ครับ แล้วก็ Google Maps พวกนี้มันจะมันจะใหญ่ พอหลังจากติดตั้งเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมครับ เรากด back ออกมานะครับ แล้วเราก็มาไล่ดูนะครับ ว่ามันลงมาให้ยังเนี่ยครับ อย่างเงี้ยผมคือลงมาหมดแล้ว ผมก็จะถอดแฟลชไดรฟ์ออก นะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งค่ากันนะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งค่านะครับ นะครับ เนี่ยมันเราจะมีทุกตัวเนี่ยครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนธีมนะครับ เราวางค้างนะครับ กดข้อมูลไว้ก่อนนะครับ แล้วเลือกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนะครับ ผมก็แตะแผงไว้หมดเลยนะครับ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้สิทธิ์เข้าเข้าถึงข้อมูลก็ได้นะ นะครับ แต่ว่าผมกันพลาดไม่อยากให้มันติด error นะครับผม เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ หาตัวเมนูที่เป็นรูปคนตรงนี้กดย้ำๆไปเลยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะหลุด ทีนี้เราก็เปลี่ยนธีมได้ละตามที่ต้องการละ ผมจะใช้ธีมนี้นะเป็นหลัก นะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนสีละ ต่อไปนะครับ ผมไม่อยากให้มันใช้คีย์บอร์ด ที่เป็นคีย์บอร์ดของตัวมันเองนะครับ เนื่องจากเป็นภาษาไทยก็จริงแหละ แต่ว่า ถ้าบางคนไม่ถนัดนะครับ อาจจะอยากใช้ Gboard มากกว่า ก็เป็นไปได้นะครับ คือข้อดีข้อเสียคือถ้าสมมุติเวลาเราลงตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วเรา ไปใช้เขาเรียกว่าไง บางแอปนะครับ มันจะมองไม่เห็นคีย์บอร์ดนะครับ จะลงหรือไม่ลงก็ได้นะ ถ้าทำภาษาไทยนะครับ อาจจะไม่ลง Gboard ก็ได้ ถ้าไม่อยากได้ตัวไหนนะครับ ก็กดลบได้นะครับ โดยการที่กดวางอย่างนี้ แล้วกดถอนติดตั้ง แค่นี้นะครับ ก็ลบออกไปได้นะครับ อันนี้ผมกรณีผมไม่ใช้นะ ผมก็เข้าไปดูว่าใน Edge นี่นะครับ แล้วผมจะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ กดลงชื่อภายหลัง นะครับไปเป็นตั้งเป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้นด้วยนะครับ ที่ผมตั้งอย่างนี้เพราะว่าผมจะใช้ หัวเว่ยนะครับ เพราะหัวเว่ยมันจะต้องมีตัวตั้งค่าเบราว์เซอร์เริ่มต้นนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นภาษาไทยได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แนะนำให้ทุกครั้งนะครับที่ใช้นะครับ แนะนำให้จบที่ภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนนะครับ นะครับ กันบั๊กนะครับ นะต่อไปนะครับ อ่านี่ผมตั้ง AnyDesk ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปตั้งค่าให้โปรแกรมบางตัวนะครับ มันทำงานเริ่มต้นอัตโนมัตินะครับ โปรแกรมแรกนะครับ ที่ผมจะทำให้เริ่มต้นอัตโนมัตินะครับ กดไปที่ตรงนี้ รูปรถนะครับ กดไปนะครับทำตามเลยนะครับ ทำตามนะครับ นี่คือตั้งค่าตัวพื้นฐานนะครับทำตามเลยนะครับ แนะนำให้ทำตามนะครับ ตัวแวนไมโครจีปิดไปนะครับ เพื่อให้มันตั้งค่าเริ่มต้นนะครับ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวเวลอันนี้คือตัวไอ้ลูกกลมๆที่อยู่ขวามือนะครับ เหมือนกันนะครับ Auto Start ถ้าใครจะใช้ก็กดปิดไปนะครับ ถ้าใครจะใช้ว่าให้มันเวลาเราสตาร์ทรถให้มัน run โปรแกรมอะไรพวกนี้ต่างๆนะก็ปิดไปนะครับผม แล้วก็ rotation อันนี้แนะนำให้ปิดนะครับ เพราะว่าเราจะเซตหน้าจอนะครับ rotation ฟังก์ชันเสริม ตัวนี้ผมเปิด Wheel กับ Pro อย่างนี้นะครับ ดูทำตามนะครับ แนะนำให้ทำตามนะครับ แล้วผมก็กดเปิด rotation ไว้ จะหมุนไปนะครับ ครั้งแรก นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะหมุนกลับ จะได้เห็นการตั้งค่าก่อน นะครับ ให้มันหมุนกลับนะ ทีนี้กดไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ นะครับ กดถูกไปนะครับ บังเอิญเมื่อกี้นี้ผมยังไม่ได้เลื่อนสวิตช์ปิดนะครับ มันก็เลยเห็นเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่า ทีนี้เราไปกดเปิดตรงนี้ ตกลงนะครับ อ่า มันจะเข้าหน้าต่างนี้ให้นะครับ เราไปเลือกเปิดนะครับ แล้วกด back กลับมา ปึ๊บ โอเค อย่างนี้คือเรียบร้อยนะครับ ในครั้งแรกนะครับ เราอย่ากด back ออกเพื่อเป็นการปิดโปรแกรมนะครับ เรากด home ออกมากันครั้งแรกนะแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราเลื่อน scroll นี้ลงมานะครับ เพื่อเราจะปิดหมุนหน้าจออัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นภาคบังคับครับผม ทีนี้ ต่อไปนะครับ เราก็เริ่มไปตั้งค่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่า Netflix นะครับ ถ้าเราจะดูก็แนะนำนะครับว่าให้เปิดสิทธิ์ด้วยนะครับ เพราะบางทีบางคนบางท่านนะครับ ล็อกอินไม่ได้ นะครับ แล้วก็แอปต่างๆทั่วๆไปเลยนะครับ อย่างแอป Map แผนที่พวกนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ข้อมูลนะครับ เปิดสิทธิ์การเข้าถึงเหมือนกันนะครับผม พวก Map นะครับ พวกนี้นะครับ เพราะไม่งั้น มันจะไม่สามารถดึง Infotainment อ่าไม่สามารถดึง จี พี เอส จากจากจากรถมาได้นะครับผม นะครับแอป Gallery ด้วยนะครับ อันนี้ของ Huawei นะครับ แนะนำนะครับไปสมัครด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาจะหาแอปอะไรมันง่ายครับผม นะครับ มันจะกระตุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าสังเกตผมสังเกตว่าถ้าเรา ถ้าผมเปิด AnyDesk คาไว้อยู่สังเกตนะครับ ว่ามันมีไอคอน AnyDesk อยู่ มันก็เลย อ่า มันก็เลยจะหน่วงๆนิดนึงนะครับผม ตัวเวลด้วยนะครับอ่าทำตามไปเลยก็ได้นะครับ นะครับ ตรงไหนทำไม่ทันกด pause เอานะครับ กด Wheel ขึ้นมานะครับ เปิด Wheel เข้ามา ปึ๊บนะครับ trigger ตัวนี้ผมจะทำให้เป็นจากเดิมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมทำให้เป็นไอคอนแทนนะครับ อยู่ขวามือนี้ นะครับ แล้วก็มา more setting นะครับ ผมไม่อยากให้มันช้านะครับ ผมเปิด cache ไว้นะครับ นะครับ เปิด cache ไว้ ปึ๊บ มันก็จะไหลขึ้นมาละ เห็นไหมครับ Wheel นะครับ ทีนี้เวลาเราอยากเปลี่ยนธีมของ Wheel นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ผม เอา Explorer ตรงนี้ตั้งค่าก่อนนะครับผม นะครับ พวก Uflex อะไรพวกนี้นะครับ ตั้งไปด้วยนะครับ เผื่อว่าจะเล่นแอปพวกนี้นะครับ แอปต่างๆ พวกนี้นะครับ ที่เหลือก็ ไม่แทบไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คือเป็นการตั้งค่าเฉยๆนะครับ อ่า อย่าง YouTube อย่างเงี้ยครับ ไม่มั่นใจนะครับ รอบนี้จะโดนแบนอีกหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกอิน นะครับ ล็อกอินปกติเลยนะครับ ใครมี Account อะไร User อะไรนะครับ ล็อกอินได้เลยนะครับ นะกดเพิ่มบัญชีได้เลยนะครับ เลือกเป็นเข้าสู่ระบบนะครับ แต่เลือกเป็นหัวเว่ยแทนนะครับ เพราะรถเราไม่มีอ่า Google Google Service นะครับ แล้วก็ กดล็อกอินปกติได้เลยนะครับ ผมอันนี้ผมอาจจะขออนุญาตยังไม่ล็อกอินนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานของ Infotainment ของ BYD ทั้งหมดแล้วนะครับ เวลาเราจะหาอะไรโปรแกรมติดตั้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็เราสามารถเอาก็มาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็จิ้มได้เลยนะครับ อาจจะไม่ต้องใส่รหัสผ่านแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราปลดล็อกไปแล้ว นะครับ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ